ก็คือคุณแม่ค่ะ ตอนแรกเขา สองสามปีที่ผ่านมาพาคุณแม่ไปหาหมอ แล้วก็เขาจะมีอาการเหมือนแบบ เป็นหอบหืดอะค่ะ รักษาพาไปหาหมอเรื่อยๆ จนแบบ หาหมอกี่หมอก็แบบไปโรงพยาบาลบ่อยก็แบบ แม่ก็ไม่รู้สึกดีขึ้น แล้วยิ่งอาการก็ยิ่งหมอให้ยามาก็คือหมอแค่รักษาอาการณ ณชั่วขณะนั้น แล้วกลางคืนสงสารแม่มากก็คือ แม่จะขึ้นมาไอแล้วแบบ ทรมานนะคะแล้วไอแล้วก็เหมือนแบบว่า เสมหะติดคอ เสมหะติดคอก็ต้องเอาเสมหะนั้นออกมาให้หมดไม่อย่างนั้นแม่จะนอนไม่หลับ พอเราเห็นเราเป็นลูก เราก็เลยรู้สึกว่าสงสารแม่เนาะ ทำไมแม่เราทรมานอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบ ไม่รู้จะทำยังไงก็แบบ ก็ไปพาก็ยังพาไปหาหมอเพราะเชื่อว่าแพทย์แผนปัจจุบันก็ คิดว่าอ่ะก็เป็นทางเลือกที่ทุกคนจะต้องไปหาอยู่แล้วเมื่อรักษาเพื่อรักษาตัว จนกระทั่งมาเจอเพื่อนคนหนึ่งอะค่ะเขาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเป็นที่แบบ เป็นอโรมา แล้วให้แม่ดม ตอนแรกก็บอกอ่ะแม่ทดลองใช้ก่อนเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าผลิตภัณฑ์เป็นยังไง แล้วปรากฏว่าแม่ใช้ไปเอ้ยดีขึ้นพอดีขึ้นก็เราเป็นลูกเราดีใจ จนหลังจากตอนนี้คือของแม่ตอนนี้กลางคืนจะไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาแล้วอะค่ะก็เราเป็นลูกเราก็รู้สึกว่าเราภูมิใจเนาะ มันเป็นคือเหมือนยาวิเศษตัวหนึ่งเลยอะที่ให้แม่เราอะ ไม่ต้องแบบทรมานกลางคืนดีกว่าแล้วทำให้แกนอนไม่หลับอะค่ะเราก็เลยคิดว่าผลิตภัณฑ์อโรมา ลองใช้ดูคือถ้าลองใช้มันจะรู้ว่ามันดียังไง ทดลองใช้ก่อนแล้วถึงจะแบบจะรู้ว่าสรรพคุณของอโรมาชนิดนี้ ดีแค่ไหน
คุณแม่ชื่อนางรัตดาเล่าเทียนชัย ตอนนี้อายุเจ็ดสิบสองปีแล้วจ้า ค่ะ มีอาการหืดหอบ เสร็จแล้วก็หายใจไม่สะดวก เสร็จแล้วตอนกลางคืนเวลานอนถ้าหากว่าเสลดติดคอ ก็จะต้องลุกขึ้นมานั่ง เสร็จแล้วก็ ไอแล้วก็ต้องขากเสลดออกให้หมดก่อนแล้วถึงได้หลับค่ะ เป็นมาสองปีกว่าแล้วจ้ะ ใช้อะไรก็ไม่หายค่ะ ยาไอแล้วก็ยาหมอโรงพยาบาลกินได้หมดทุกอย่างแล้ว แต่ก็ไม่หาย รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วก็หอบ แล้วก็ หายใจมันไม่เต็มปอดอะ เวลาไปไหนกลางวันไปไหนก็เดินนิดหน่อยก็จะเหนื่อย กลางคืนนอนไม่ค่อยหลับค่ะ เพื่อนลูกสาวเอายาตัวนี้ไปที่บริษัทถึงเสร็จแล้วก็แนะนำว่ายาตัวนี้ดีมาก คุณแม่ลองใช้ดู เสร็จแล้วพอ สั่งให้เพื่อนของลูกเจี๊ยบ เอายานี้ไปให้แม่ก็ใช้ก็ใช้มา ตอนนี้ก็ประมาณสองขวดแล้ว ก็ดีขึ้นหลับสบาย เสลดก็ไม่ติดคอ หายใจก็สะดวก นอนหลับกลางคืนหลับสบายดีจ้าให้กว่าไปหาหมอเยอะเลย ไปหาหมอเราก็ต้องนั่งคอยคิวเยอะ เห็นสินค้าตัวนี้ตอนแรกก็ไม่เชื่อ แต่ใช้ไปใช้ไปก็รู้สึกว่าร่างกายมันดีขึ้น หายใจสะดวกขึ้น แล้วก็หลับสบาย เสลดไม่ติดคอ หายใจก็สะดวก หืดหอบก็หาย ก็ไม่คิดอะเพราะว่าไปหาหมอที่โรงพยาบาลรักษามาก็สองปีกว่าแล้ว มันก็ไม่หาย เสร็จแล้วเนี่ยมาเจอเพื่อนของลูกสาวก็เอามาให้นี่แหละ ตอนนี้แม่สบายขึ้นมากเลย ขอให้เพื่อนๆทุกๆคน รักษาตัวเอง เสร็จแล้วก็ให้สุขภาพดีขึ้น ถ้าหากว่าเราเป็นหืดหอบหายใจไม่คล่อง เราก็จะดีขึ้น ตอนนี้ก็ปกติดีทุกอย่างแล้วค่ะ
จะฝากเพื่อนๆนะคะ หรือว่าบุคคลทั่วไปก็ได้ค่ะ ที่ว่าบุคคลภายในบ้าน คนที่เรารัก พ่อแม่หรือแม้กระทั่งตัวเราเนี่ยค่ะ ที่มีอาการเรื่องระบบทางเดินหายใจ ลองทดลองเปิดใจเหมือนที่คุณแม่เปิดใจแล้วตัวเราเองเปิดใจว่าให้ทดลองใช้ก่อนว่าสรรพคุณของอโรมาตัวนี้เป็นยังไง เมื่อเปิดใจแล้วทดลองใช้แล้วคุณก็จะรู้อะค่ะว่า สรรพคุณอโรมาตัวนี้ดีสำหรับสุขภาพคุณแค่ไหนค่ะ ทดลองดูนะคะ คุณจะรู้ด้วยตัวคุณเองอะค่ะ เหมือนคุณแม่ที่คุณแม่รู้ว่ามันดียังไงอะค่ะ